United Home Entertainment ภูมิใจเสนอ เจ็ดดาวถล่มจอมอสูร
อาจารย์แหม
โอ้ย
ท่านนี่แน่จริงๆเลยนะทำแค่นี้ก็ได้สิบตำลึงแล้วยังแก่แรงทิ้งเรื่องโง่ชะมัดเลยนะ หลอกง่ายชิบเป่งว้ายโอ้โห
ไอ้สิทธิ์เวร เลว
อาจารย์ ตบข้าทำไมอ่ะ
ไอ้สิทธิ์นรกส่งมาเกิดคิดจะฆ่ากันแล้วปล่อยสักหัวทิ่มเลยก็จะบอกให้ค่ายาค่าหมอหักเงินเดือนเจ้า
อาจารย์
มีจดหมายถึงเจ้าเอาไปอ่าน
จดหมายค่ะ
พี่ทัว ข้าเพิ่งได้หลักฐาน การรับสินบนของจูเก๋อเซินมา จะไปเมืองไคฟงมอบมันให้แก่ท่านเปา ผ่านเมืองที่พี่อยู่ แล้วจะขอพักด้วย จากน้องพี่โจเผิง อาศัยพวกเจ้า คิดจะชิงสมุดบัญชีเหรอ
พูดอย่างนี้ก็แปลว่าดูถูกข้าไม่เฟยหง ฆ่ามันฆ่า ไม่เกี่ยว
ข้าไม่รู้เกี่ยวข้าไม่เกี่ยว
ข้าไม่เกี่ยว
โอ้ยยา โอ้โหตายตายตาย
ฆ่าพวกเขาทำไม
ใครจะรู้ความลับของเราล้วนต้องตาย
งั้นถ้าข้าคืนสมุดบัญชีให้เจ้าก็ต้องตายเหมือนกัน มีปัญญาก็เข้ามาเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาได้ อย่าให้มันรอดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไว้ อาจารย์ข้าแค่ฉี่เดี๋ยวเดียวเข้าห้องน้ำไม่ทันจริงๆอ่ะ ฮะใครวะยาพี่หลอก
เออพี่ถั่ว จำข้าไม่ได้เหรอพี่ข้าคือโจเผิงเออ
อ้าว อ้าว
โจโจ
อ้าวอ้าวนี่
โจเผิงไงพี่
เงือ อ้าว ไอ้เผิงน้องพี่นี่น้องเองเหรอเนี่ย
เออพี่ถั่ว
อุ้ยไปฟัดกับหมาที่ไหนมาทำไมถึงได้เลอะเทอะเปรอะเปื้อนอย่างนี้
จดหมายของข้าน่ะพี่คงได้รับแล้วใช่ไหม
เออ
ข้าถูกลูกน้องของจูเก๋อเซินไล่ฆ่าเลยมีสภาพแบบนี้
โอ้โห ดูสารรูปเจ้าซี่ทำเอาข้าเกือบช็อกตายเข้าไปพักก่อนเถอะพรุ่งนี้จะหาซื้อยาให้
อืม
อืม
ผู้หญิงน้อยตอนข้าไปซื้อยาเนี่ยได้ยินเรื่องประหลาดมาก
ข้ารู้แล้วเรื่องศพของตู้ลั่ว
น่ากลัวจังเลยอ่ะ ทำไงดีเจ้าคะ
ใครๆก็พูดว่าตู้ลั่วตายเพราะข้าความจริงข้าไม่เคยคิดอะไรกับเขาเขาคิดไปเองทั้งนั้น
แต่ใครๆก็พูดกันว่า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะเตรียมกระทงที่จะลอยคืนนี้หรือยัง
ผู้หญิงน้อยคืนนี้จะลอยกระทงเหรอเจ้าคะ
เราลอยกระทงทุกศาสตร์จีน กระทงที่เราลอย จะนำวิญญาณทั้งหลายไป
คุณชายก็ไม่อยู่บ้านผู้หญิงไม่กลัวเหรอ
กลัวอะไรกัน ข้าไม่ได้ทำเรื่องน่าอายสักหน่อย รีบไปเตรียมของเถอะ
เจ้าค่ะ
โอ้ เนี่ย มหาศิลป์สะกดวิญญาณ
โอ
ว่าไง
้
หมดเนื้อหมดตัวแล้วก็เนี่ย
แทงหมดนี่
เอ๊ะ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 หมดตัวเลย
ทุ่มหมดตัวยันหมวกเลยเนี่ย
ฟังนะโอ้สุนเฉาเจ้ายังนึกว่าจะเป็นพระเอกงิ้วแล้วจะเอาเสื้อขาดขาดเก่าๆมาเดิมพันได้
เฮ้ยอย่ามาทำบายเบียงดีกว่านะ ข้าเสียพวกเจ้าจะหมดเนื้อหมดตัวแล้วคืนนี้ต้องขอถอนทุนคืนให้ได้หมอดูทักเขาว่านี่นี่นี่โชว์
โอ้โอ้โหโอ้โห
ส้นเท้าเท้าเหยียบเจ็ดดาวคือเจ้าปัตตภีต้องรวยแน่นอน
โอ้โหมันแน่นะมันเอาเท้าชี้หน้าเจ้ามือ
เท้าเหยียบเจ็ดดาวเขาว่าเจ้าจะถูกเหยียบ
พูดได้พูดไป แต่เสื้อผ้าข้าชุดนี้น่ะให้เท่าไหร่ลองบอกมา
เอ๊ะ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 
ฮะ เออเออเออสาวตำลึงเออก็ยังดีเอามา
สามตำลึงบ้านแกดิสามมาต่างหากโยนมันออกไปครับ
เย้ยเย้ยจะกักเอาโอ้ย
แล้ว
ฮะ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้เย้ย
นี่ไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เย้ยโอ้โห
โอ้ย
ชื่นชมส้นเท้ากันใหญ่เลยมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใจ
ทำอะไรกับเท้าข้าเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรแค่ดูเฉยๆเออนี่นี่เออเราเป็นหมอดูลายเท้าเท้าเจ้าน่ะเหยียบเจ็ดดาวคือเจ้าปัตตภีทั้งเงินทั้งหญิงมีเหลือแหล่
ไม่ได้ทำอะไรแค่ดูเฉยๆอ่ะ
โอ้โห
ลูกหลานมากมายเต็มบ้านรับราชการได้สองขั้นจับอะไรก็ขึ้นไปหมด
เออ แล้วหมายเล่นแพ้วะ
ถ้าหากว่ามีพวกเราคอยชี้แนะรับรองได้กินทุกตา
อันแน่นะ
แน่ดิ
จริงนะ
จริงดิ
จริงดิ
และจะรออะไรอีกเล่าลุยลอดเลย
ไปเลย